สวัสดีจ้าสองเฒ่าเข้าครัวมาแล้วเด้อจ้า มื้อนี้มีรายการแกงหัวปลีใส่หมูเด้อจ้า ปฏิมีหมู วุ้นเส้น พริก กระเทียมหอมแดง ตะไคร้จ้าปลาร้า น้ำปลาและผงปรุงรสเด้อจ้า ผักที่ใส่ก็สิมี ผักอีเลิศ ผักขา ใบมะกรูดจ้า ผักอีเลิศกับผักคุนกเด้อจ้าถ้าเป็นภาษาภาคเหนือเด้อจ้าผักคุนก
ใบชะพลู
ผักละเด้อจ้า
ชะอม
เอาเริ่มเด้อจ้า เอากระเทียมหอมแดงพริกลงไป ตาม ตามมาต้องแลกกันได้ก็ได้ดอกจ้าแกงหัวปลีใส่หมู จ้าเสร็จแล้วจ้า ต้มน้ำซุปไปด้วยจ้าต้มน้ำซุปกระดูกจ้า
หอมน้ำซุปเนาะ กลิ่นหอมน้ำซุปช่วยเข้าจมูกเลยเจ้า เอาน้ำพริกลงไป
น้ำพริกลงไปได้จ้า
มา แกงหัวปีใส่ หมูหรือจะใส่ปลาย่างก็ได้เนาะ
จ้า ใส่ปลาย่างก็ได้
ใส่ปลาย่างก็ อร่อยเจ้า
เอาหมูลงไปได้จ้า น้ำปลาร้าจ้า น้ำปลา ผงปรุงรสลงไป ยังไงตะไคร้ ตำหรือทุบลงก็ได้ด้วยจ้า ขั้นตอนต่อไปได้จ้า สับหัวปีลงไป ถ้าเป็นภาคเหนือก็เอาสักทุบเด้อจ้า แต่นี่ สับเอาจ้า ลงน้ำฮ้อนๆมันสีขาวจ้า บางคนก็เอาแช่น้ำเด้อจ้า แต่นี่บ่แช่จ้า ตัดลงไปเลย
มันสิบ่ดำเนาะ
จ้า
บางคนก็แช่น้ำเกลือ
แล้วก็คน โอ้ย ขาวจั๊วะเลยจ้ะ วุ้นเส้นแช่น้ำเด้อจ้า แล้วก็ตัด ใส่ลงไป
ใส่ลงไป
ใส่ ผัก ชะพูห
ผักอีเลิศ
รือผักอีเลิศด้วยจ้า
ผักคุณนก เรียกตามผัก
ผักชะอมหรือผักขาด้วยจ้าลงไป
หลากผักเนื้อใบมะกรูดพร้อมเนาะ หอม หอมกลิ่นอัน ชะอมกับอันใบชะพลูเจ้า ขอบคุณนกผักฮะ แล้วเนาะ
คลิปหน้าเจอกันใหม่นะจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย